สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ หก พฤษภาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนได้รับทราบกันสองเรื่องนะคะ สำหรับเรื่องแรกเดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของการลดอัตราเงินสมทบกันก่อนนะคะ ก็คือกลุ่มผู้ประกันตนทุกมาตราไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า หรือว่า สี่สิบ จะมีการลดอัตราเงินสมทบให้ต่อเนื่องยาวๆกันไปเลยถึงเดือนกรกฎาคมแน่นอนนะคะ กลุ่มประกันสังคมมาตรา สี่สิบ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน ตอนนี้เรามาพูดกันถึงกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ก่อนนะคะ สำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า จะมีการลดอัตราเงินสมทบให้เกินครึ่งติดต่อกันนานถึง สาม เดือนเลย เริ่มตั้งแต่พฤษภาคมจนถึงกรกฎาคม หกห้า นะคะ นั่นก็คือผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ที่จากเดิมจ่ายร้อยละห้านะคะ ตอนนี้จะเหลือแค่ร้อยละหนึ่งของค่าจ้าง ถ้าเกิดเราเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท ปกติเราจ่ายเงินสมทบอยู่ ห้าร้อย บาท ตอนนี้ก็จะลดเหลือแค่เดือนละ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าเกิดว่าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ปกติจ่ายอยู่ที่เดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ช่วง สาม เดือนนี้นะคะ พฤษภามิถุนาและกรกฎาคม ก็จะจ่ายเพียงแค่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะส่วนสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เช่นเดียวกันกับประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม เลย ก็คือจะมีการปรับลดอัตราเงินสมทบ สาม เดือนต่อเนื่องเช่นเดียวกัน พฤษภามิถุนาและกรกฎาคม ซึ่งสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จากเดิมที่เราจ่ายอยู่ร้อยละเก้า จะเหลือจ่ายเพียงร้อยละ หนึ่งจุดเก้า เท่านั้นนะคะ นั่นก็คือจากปกติที่เราจ่ายอยู่เดิม สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ก็จะลดลงเหลือจ่ายเพียงเก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะ ต่อเนื่องยาวๆไปถึงกรกฎาคมนะคะ ส่วนผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่คุยกันไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าตกลงแล้วฉันจะได้ลดอัตราเงินสมทบไหมไหนบอกว่าจะลดมาตั้งแต่กุมภานะคะ ตรงนี้สำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ หลายคนสอบถามเข้ามาเยอะมากๆว่ายังไงกันแน่เนี่ยได้ลดไหมนะคะ จริงๆแล้วสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ มีประกาศลดออกมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงกรกฎาคม ยาวๆต่อเนื่องกันไปเลย หก เดือน เพียงแต่ว่าตอนนี้ราชกิจจายังไม่ประกาศออกมาสักทีนะคะ ก็เลยทำให้ทางประกันสังคมไม่สามารถปรับลดอัตราเงินสมทบให้เราได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นปัญหาที่ทำให้กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่ สิบ จะต้องจ่ายในอัตราเต็มไปก่อนนั่นก็คือแผนที่หนึ่งจ่ายเจ็ดสิบ บาทแผนที่สองจ่ายหนึ่งร้อยบาทและแผนที่สามจ่ายสามร้อยบาทนะคะแต่ตรงนี้ไม่ต้องกังวลใจเพราะว่าทุกคนที่จ่ายในอัตราเต็มมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์สามารถขอคืนส่วนต่างได้แน่นอนเพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ต้องไปติดต่อที่ประกันสังคมเพื่อขอเงินคืนนะคะเนื่องจากว่าราชกิจจายังไม่ประกาศออกมาทางประกันสังคมเขาก็ไม่สามารถปรับลดอัตราเงินสมทบตรงนี้ให้เราได้ตอนนี้ก็คือแนะนำให้จ่ายเต็มไปก่อนหลายคนถามเข้ามาว่าแล้วพฤษภาคมนี้ล่ะจะทำยังไงจ่ายเต็มเลยไหมหรือว่าต้องรอถ้าให้แนะนำนะคะก็คือ ลองรอดูก่อนก็ได้เพราะว่านี่เพิ่งต้นเดือนถ้าเราไม่รีบเดี๋ยวเรารอดูช่วงช่วงปลายเดือนนะคะถ้าเกิดว่ามีราชกิจจาประกาศออกมาเราก็สามารถจ่ายในอัตราลดได้แต่ถ้าเกิดว่าราชกิจจายังไม่ประกาศออกมาเราค่อยไปจ่ายในช่วงปลายเดือนก็ยังทันนะคะแต่ว่าไม่ต้องกังวลสมมุติเราจ่ายไปแล้วกุมภามีนาเมษาพฤษภาสี่เดือนนะคะแล้วเขาค่อยไปประกาศลดตอนมิถุนาเดี๋ยวเราก็ไปขอคืนส่วนต่างสี่เดือนนี้ได้ที่ประกันสังคมซึ่งตรงนี้เนี่ยจะให้เขาโอนเข้าบัญชีให้ก็ได้หรือจะให้เขาส่งเป็นธนาณัติก็ได้หรือจะไปรับที่ทางประกันสังคมเองตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไม่ต้องกังวลไปแต่ว่าก็จะมีบางกลุ่มที่สอบถามเข้ามาว่าถ้าเราไม่จ่ายได้ไหมจะรอตอนที่เขาประกาศลดแล้วค่อยไปจ่ายย้อนหลังรวดเดียวเลยได้ไหมประกันสังคมมาตราสี่สิบไม่มีการจ่ายย้อนหลังนะคะเขาจะจ่ายเดินหน้าได้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ส่งในช่วงนี้ สามสี่ เดือนนี้ก็จะทำให้เราไม่ได้รับสิทธิประโยชน์เกี่ยวกับกรณีเงินชดเชยเมื่อเราเจ็บป่วยแล้วเขาจะมีเงินชดเชยการขาดรายได้ให้นะคะเพราะว่าเงื่อนไขตรงนี้จะต้องมีการจ่ายเงินสมทบสามในสี่เดือนโดยนับย้อนขึ้นไปจากวันที่เราเจ็บป่วยนะคะขึ้นไปสี่เดือนแล้วก็เราจะต้องมีการจ่ายเงินสมทบอย่างน้อยสามเดือนในสี่เดือนก่อนที่เราเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะน้อยก็แนะนำให้ทุกคน จ่ายเงินสมทบไปก่อนดีกว่าเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของเราแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำการขอคืนส่วนต่างนะคะส่วนข่าวดีที่สองตรงนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมอีกเช่นเดียวกันนะคะซึ่งจากเดิมนะคะตอนนี้หลายๆคนรอเกี่ยวกับเรื่องของเงินชราภาพสามขอซึ่งตอนนี้มีข่าวออกมาค่อนข้างแน่ชัดแล้วนะคะว่าวันอังคารที่ สิบ พฤษภาคมนี้นะคะจะมีการนำเรื่องของเงินชราภาพสามขอเข้าที่ประชุมครม.แน่นอนนะคะซึ่งข่าวนี้เรานำมาจากแฟนเพจ Facebook แรงงานเพื่อสังคมนะคะที่ได้แจ้งว่า ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มีการส่งข่าวผ่านข้อความแชทไลน์มาให้นายชาญศิลป์ทรัพย์โนนหวายประธานกลุ่มแรงงานเพื่อสังคมได้ทราบความคืบหน้าของร่างกฎหมายประกันสังคมฉบับสามขอนะคะว่าในวันอังคารที่สิบพฤษภาคมนี้ทางกระทรวงการคลังจะนำมติกองทุนหมุนเวียนแก้ไขพรบประกันสังคมชราภาพสามขอเข้าครม.ซึ่งทางกระทรวงแรงงานก็จะนำรายละเอียดเข้าประกบร่างให้ครม.ในวันอังคารนี้หากทางเลขาครม.ให้ประกบได้จะเรียบร้อยพร้อมกันหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการต่างๆตามที่กฎหมายกำหนดไว้ในขั้นตอนของการแก้กฎหมายแต่ละฉบับซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวดีมากๆสำหรับผู้ประกันตนสองเรื่องสำหรับเช้าวันนี้นะคะหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ